เยอะเนาะ
ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีคนทุกท่านนะคะวันนี้ก็พบกับช่องน้องต๊อกแต๊กอีกนะคะ
ดี ฮะ
วันนี้ก็มี
มามา
น้องน้ำเพชรนะคะ แล้วก็ น้องแอนนะคะ คุณตามาจากเกาะสมุยนะคะ ตกงานมาจากเกาะสมุยเนาะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้มาไลฟ์ขายอาหารออนไลน์นะคะ เพราะว่าทุกวัน แกจะอยู่ที่วังทะลุนะคะ ก็ วันนี้เป็นวันหยุดเนาะวันหยุดก็เลยมา
ครับวันหยุดครับ
ที่บ้านต๊อกแต๊กนะคะ ก็ คุณตาทั้งสอง น้องทั้งสอง ก็ยังไม่มีช่องนะคะ ไม่มีช่อง
ไม่มีช่องของเขาแล้ว
ช่อง YouTube ยังไม่มีกับเขานะคะ เพราะว่า แกทำไม่เป็นนะคะอาศัยช่อง
อาศัยแม่ FC นี่แหละ
อื่นๆที่เขามีช่อง น้องช้างอื่นๆที่มีช่องก็มาร่วมกินอาหารไลฟ์ขายอาหารกับช่องอื่นนะคะ ก็วันนี้ก็มาของช่องน้องต๊อกแต๊กนะคะ เพราะว่าที่วังทะลุเป็นวันหยุดก็เลยมาที่นี่นะคะ มาได้2 ครั้งแล้วนะคะ วันนั้นก็ เราถ่ายคลิปแล้วก็จะมืดๆหน่อยนะคะ มัน มองไม่ค่อยชัดนะคะ วันนั้นมากับครูโซ่ที่คุณครูโซ่มาด้วยนะคะ วันนั้นก็จะมืดไปหน่อยนะคะ วันนี้คุณยายก็เลย จะถ่ายคลิปให้คุณพ่อคุณแม่ FC ดูนะคะ
มาเอ็นมา
ว่า
มาเอ็นมา
น้องช้างนี่คือยังไม่มีร่มนะคะ
เอ็นมา มามา
ไม่มีร่มอยู่นะคะก็ตอนคืนก็จะไปอยู่ที่
มาเอ็นมา มามา
ผูกไว้ที่ป่านะคะ ก็ไม่มีช่องไม่มีบ้านอยู่นะคะ คุณตาสองท่านนี้แกก็อยากให้ น้องช้างของท่าน มีบ้านให้น้องช้างอยู่นะคะอยากให้คุณแม่
อยากให้คุณแม่ช่วยหน่อย
FC คุณพ่อ FC ที่ใจดีใจบุญนะคะ
ครับ
ร่วมสร้างบ้านให้กับน้องช้างได้นะคะ
ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วไม่มีที่ไปแล้ว
เพราะว่าตั้งแต่โควิดมาก็
ครับ
เป็นปีแล้วเนาะตา
เป็นปีแล้วครับปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้วจ้ะ ปีกว่าแล้ว ก็ ท่านใด ที่อยากจะสมทบทุนหรือสร้างบ้านให้กับน้องช้างนะคะ ก็สามารถติดต่อกับคุณตาได้นะคะ
ครับผม
มีเลขบัญชีอยู่นะคะ มีไหนเลขบัญชีตา
มีครับ
ที่เขียนไว้วันนั้นนะ
ได้
เดี๋ยวต่อจะเอ็เนื้อ
เลขบัญชีเนี่ยทุนหัว
นี่นะคะ ก็มีเบอร์โทรวันนี้ก็เขียนเบอร์โทรไว้นะคะเพราะว่า
ครับมีเบอร์โทรมีเลขบัญชีครบทุกอย่าง
วันนั้นไม่ได้เขียนเบอร์โทรนะคะ มีคุณแม่ FC ท่านหนึ่งท่านโทรมาว่าไม่มีเบอร์โทรศัพท์นะคะ ก็วันนี้ก็จะเขียนเบอร์โทรให้แล้วก็เลขบัญชีให้นะคะ
นะ
คุณแม่ FC ท่านใดอยากจะ
โอ้ยเนี่ยคุณ
ร่วมสร้างก็สามารถส่งมาที่ หมายเลขบัญชีของ
ครับผม
น้องแอนนะคะนี่คือน้องแอนนะคะ
น้องแอนครับน้องแอนครับผม
เบอร์โทรนะคะนี่ก็สามารถติดต่อได้นะคะ
ครับผม
เพราะว่าเป็นบัญชีของควานช้างโดยตรงเลยนะคะ
ครับผม
ไม่ได้ผ่าน
ไม่ได้พัน
คุณยายไม่ได้ผ่านใครทั้งนั้นนะคะ
อะไรทั้งสิ้นครับ
ก็เป็นบัญชีของแม่ควาน ชื่อนางแต๋วจันทลังนะคะ
ครับผม
โดยตรงเลยนะคะนี่ก็คือเบอร์โทรนะคะของ
ของผม
ช้างน้องแอนนะคะ
ของน้องแอนครับของผมเองครับเบอร์โทร
ตกงานก็ลำบากมากนะคะ
ครับ
ก็ทุกวันตอนกลางคืนก็จะไปอยู่ที่ป่านะคะไปผูกไว้ที่ป่า
ครับอยู่ที่ป่าไม่มีบ้านอยู่ครับ
ไม่มีบ้านอยู่แต่มีที่แล้วเนาะ
อาศัยร่ม ครับผม
มีที่อยู่แต่ไม่มีคะแนนที่จะสร้างบ้านนะคะ
ครับแต่ไม่มี ครับผม
อย่างน้อยๆก็ได้มีร่มมีสังกะสี
ครับ
บังขึ้นก็ยังดีนะคะสงสารน้องนะคะวอนผู้ใหญ่ใจดีใจบุญช่วยหน่อยนะคะ
ครับ
นี่เป็นของน้องแอนนะคะเลขบัญชีนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
นี่ก็จะเป็นของ
ครับ
น้องน้ำเพชรนะคะ
ครับผมนี่ของน้องเพชร
เป็นบัญชีแม่ควานนะคะ บัญชีแม่ควานนางแหวนบุญกล้านะคะ ก็หมายเลขเบอร์โทรนะคะโทรติดต่อโดยตรงเลยนะคะเพราะว่า ไม่ได้ผ่านคุณยาย ไม่ได้ผ่านอะไรทั้งนั้นนะคะก็ผ่านเลขบัญชีหมายเลขโทรศัพท์ของพ่อควานแม่ควานเลยนะคะสามารถติดต่อได้เลยนะคะ เพราะว่าน้องก็ไม่มีร่มทั้งสองเชือกนะคะก็จะไปอยู่ป่าตอนกลางคืน ตา แกจะเอาน้องช้างไปอยู่ที่ป่าแต่มีที่แล้วนะคะแต่ไม่มีคะแนนที่จะสร้างร่มให้น้องอยู่เพราะตอนนี้ก็อากาศร้อนมากนะคะทั้งร้อน
อากาศร้อนมากเลยครับช่วงนี้
ต่อไปก็จะเป็นหน้าฝนนะคะ
อยากได้ร่มให้ช้างครับ
ถ้า ตาก็อยากได้ให้ร่มให้ช้างนะคะก็
มาเอ็นมามา
สามารถจดได้เลยนะคะหมายเลขบัญชีแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ
มา มาโมมาฮ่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 า ฮ่าฮ่าฮ่า
สายตรงไปที่
มาฮ่าฮ่าโมฮ่าฮ่า
คุณตาเลยนะคะ ก็ ร่วม ทำบุญสร้างบ้านให้ช้างได้นะคะ
ครับ
ทั้งสองเชือกนี้ของน้อง น้ำเพชรนะคะแม่ควานน้ำเพชรนางแหวนบุญกล้านะคะ ก็สามารถ โทร สายตรงไปที่พ่อควาน
โทรเข้ามาเบอร์ ที่
แม่ควานเลยนะคะก็
นี่แหละครับ
คุณยายก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ FC ที่ใจดีใจบุญทุกคนทุกท่านนะคะ ร่วม สร้างบ้านให้กับน้องช้างนะคะ เพื่อที่น้องจะได้มีร่มอยู่นะคะก็ มีอีกหลายเชือกนะคะก็ตาทาโร่แต่ตาทาโร่แกจะอยู่นี่ก็ยังพอมีร่มอยู่นะคะก็ยังไม่มีร่มเหมือนกันบ้านเย็นก็ยังไม่มีนะคะแต่ก็ยังอยู่กับคุณยายตลอดนะคะสองเชือกนั้นแต่คนตานี้จะอยู่บ้านหนองบัวเนาะ
ครับบ้านหนองบัวหมู่ 14ครับ
บ้านหนองบัวเชือกหนึ่งน้องแอนนะคะ
ครับ
ของน้ำเพชรก็อยู่หลังบ้านของต๊อกแต๊กเองค่ะ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ FC ด้วยนะคะฝาก ทุกคนทุกท่านนะคะ คนละเล็กคนละน้อยนะคะ ฝากสายตรงเข้าบัญชีหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะคะ ก็ขอสวัสดีค่ะ